บ้าจ๋าบาโมเน่ไปเที่ยวไงบ้าบอไปเที่ยวไหน
ไปพร้อมยัง
ทำแล้ว
วันนี้เราจะไปดูอะไรกัน
บาโลมา
พอเจอโลมาแล้วเดี๋ยวเรากรี๊ดกันเลยโอเคไหมไปกันเลย
ดูเน้น
เติมพลังก่อนไปต่อ สมาชิกชีเน่อยู่บนรถแบ่งชุดทำงานกินข้าวเดี๋ยวไปดูโลมาต่อรอบบ่ายสอง
ๆมีคำถามครับคุณสั่งอะไรบ้าง
น้ำเลือดหมู
แล้วสิ่งที่เมย์กินคืออะไรหนึ่งสองเป็นสิ่งที่กูสั่ง กูต้องมากินอันที่กูไม่ได้สั่งครับ
โห วี ไอ พี จริงคุ้มค่าบัตรและบ่นมาตลอดทางแพงมากเจ็ดพันเจ็ดคือทุกคนเราชอบกันไหมอะแบบเนี้ย
ชอบ
ได้ชุดกันฝนว่ะแปลงร่างแป๊บทำไมมันกระโดดแบบเนี้ยจะชอบไหมแบบเนี้ยใครจะลงไปจับพี่โลมาบ้าง
โดนโมเน่
ใครจะป้อนอาหารพี่โลมาบ้าง
โมเน่
กูเปียกแล้วล่ะน่ารักอ่ะ ว้าว ว้าวมันเก่งอ่ะโมเน่สนุกป่าวะ แม่สนุกสุดแล้วตอนนี้ว้าว ซ้อมว้าว หมูรับหมูรับโมส่งเร็วส่ง ส่งหมูรับได้ มาหาเราแล้วหรอทำไมน่ารักเนี้ยดูดิดูดิ เอากลับบ้านตัวหนึ่งไหมไปเลี้ยง
ตอนนี้เอาเยอะ
ว้าว
มามามาแล้วมาโตโตโตอันนึง
ใช่มีหลายตัวเลย
ดีใจที่จบใช่ไหมจับตรงไหน
แต่แม่จะจับตรงนี้ของเขา
จับตรงนี้นะ
จับตรงนี้โนโน จะไปแล้ว เมื่อกี้โลมาทำอะไรบ้างใครตอบแม่ได้บ้าง
หมุนเอาลูกบอล
เราเปียกไหม
แล้วเปลี่ยน
มีโลมากี่ตัวคะโอ้โหใครจับลูกบอลได้โลมา ปูเหรอแล้วแล้วมันกระโดดยังไงทำมันกระโดดท่าไงโอ้โหรถดิฉันมาแล้วมาเร็วมาเร็วรถเราอยู่ไหนโอ้มาหาแป๊บเดียวเวอร์จากระยองมาเจอพัทยาทุกคน
จำได้ไปลงมาเยอะเลย
เออฉันร้อนมากทุกคนเราก็เลยมาแวะพี่พี มาดูเดี๋ยวนี้ว่าจะสั่งอะไรพ่อเดี๋ยวเอา festive ช่วงนี้มีตัว berry mango
เอากี่แก้ว
ให้ดิฉันแจกทุกคนเลยร้อนมากเมื่อกี้โลมาแบบร้อนมาก